หลังจากที่อัปเดตไปวันเดียวพี่น้องน้ำมาแล้ว <laughs> จากที่เห็นแห้งๆไปเมื่อวานนี่ ต้นไม้ต้นเก่าคงจำได้ ที่อัปเดตไป เมื่อวาน วันก่อน น้ำมาแล้วพี่น้อง จนลิบบ่เห็นเขา <laughs> มา มาก็มาโพดมาเหลือเนาะจ้ะ เขา กำลังสวย แปลงนี้ แปลงข้างบน อัปเดตให้ดู นี่แปลงข้างล่าง น้ำก็มาเช่นเดียวกันจ้ะ น้ำก็มาเช่นเดียวกัน เขา ก็เริ่มเหลืองไม่สวยเพราะว่า เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ต้องไปหาปุ๋ยมาใส่ก่อนจ้ะพี่น้อง รอปุ๋ยสักครู่นะคะ ไปหาซับก่อน จ้ะ บริเวณทุ่งนามื้อนี้ก็เมฆครึ้ม โอ้เศร้าฝนตกตะวันฝนตกตอนกลางคืนตกหนัก แล้วก็มาตกตอนบ่ายเมื่อวานนี้อีก ก็พอประมาณจ้ะ ก็เลยได้น้ำประมาณนี้จ้ะ โอ้ยแจ้งปานนี้เจ้าก็น้ำข่อยมาเนาะค่ะคุณยุง อัปเดตให้มึงค่ะว่าน้ำมาแล้วผู้ใดที่ขอว่าให้น้ำมาเด้อก็มาและจ้ะ เราก็จะเตรียม รอถ้าเผื่อว่าน้ำมัน เยอะ น้ำไม่เยอะก็หว่านปุ๋ยเลยแต่ว่าเราอยากจะตัดใบข้าวก่อน ตัดใบเขาให้เพิ่นพอดีน้ำเนาะจ้ะแล้วก็ค่อยหว่านปุ๋ยให้เพิ่นสัดขึ้น นี่คือการทำหน้าหว่านจ้ะ